วันนี้เรามาเจอแก๊งหุ้นส่วนเกินนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แต่ละคนนะความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้น
ใจไปเฮียกลับมา นี่ถามดูมีคนจำสเตฟานได้บ้างไหมมีคนทักว่าอะไรบ้าง
วันก่อนผมอยู่ที่ใบหยกแล้วทีนี้ก็มีแบบคนมาทักแบบมากันเป็นกลุ่มเลยนะ ผมก็นั่งอยู่คนเดียวใส่หูฟังแล้วเขาก็มามองกันเฮ้ยสเตฟานว่าบอกว่าอ๋อใช่ครับใช่เขาก็ถามว่าเฮ้ยพูดได้ด้วยเหรอ พูดได้ครับพูดได้
ทุกคนต้องบอกว่าสเตฟานเนี่ยเป็นหนุ่มวัยรุ่นคนไทยแท้เลยนะทุกคนใช่
ก็คุณรู้สึกไงบ้างตอนท้ายคุณต้องมาเป็นแฟนกับ
แม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่ไม่นานแต่ผมจะจดจำไว้
เอาลูกปลาอะไรของคนดูหน่อยครับผม
ขอบคุณที่ดูมาทุก EP 40 EP นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับสนุกครับทุกคนตั้งใจทำกันมากครับ
ตั้งใจมากครับผมต่อไปใครดีน้องพลอยแล้วกัน
ครับก็มาแบบงงๆแล้วก็จบ ต้องแพ้คนขนาดนั้นเลยอะ
ยังไงบ้างที่คุณต้องเป็นแฟนกับสเตฟานตอนสุดท้าย
ก็งงด้วย เซอร์ไพรส์
คนดูยังงงเลยตอนนี้ โอ้ย
มึงคิดป่าวะใครคิดวะไอ้ที่บอกเป็นแฟนกันนะไม่ใช่กูไม่ใช่กู
พี่คิดดิ
หรือมึงคิดเอง
พี่นั่นแหละแหม
มึงคิดหรือเปล่ามึงอยากเล่นบทนี้เหรอ
ทุกคนบอกเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้บริหารเขาเป็นผู้กำกับ
ไม่มีสคริปต์ด้วยไม่มีบทใดๆ
สเตฟานก็ถาม
มากเลยถ่ายกันได้ไง
สเตฟานถามว่าเขารู้สึกไงบ้างเป็นแฟนกับผม
เขาจะจดจำช่วงเวลาที่ได้เป็นแฟนกับผมไหม
รู้สึกยังไงจะจดจำไหมครับ
ครับ
มันอยู่ใน YouTube แล้วอยู่ใน YouTube
แต่คือเอาจริงนะแบบวันที่ถ่ายน่าจะรอบที่สองว่าที่ถ่ายบล็อกของพี่ด้วยอ่ะคือไม่แน่ใจว่าอันไหนมันคือของใช่ งงอยู่
เอาฝากคนดูหน่อยครับ
ก็ไปดูกันย้อนหลังได้นะคะโดยเฉพาะ EP ของพอชมพู
นั่นแหละ EP พอชมพูก็มี2 EP เนาะ
ใช่
EP ที่ร้องเพลงกับผมกับ EP ตอนท้าย
ที่เป็นแฟนสเตฟานแล้วอ๋อก็ EP สุดท้าย
อ๋อมีเดทด้วยโอ้ยมีหลาย EP นะเนี่ย
ที่คุณไปเดทแล้วคุณไม่ให้ผมไปด้วยอ่ะ
พี่จะไปทำไมอ่ะ
ที่คุณไปเดทสองคนแล้วบอกคุณจะไปด้วยแล้วบอกพี่ไม่ไปหรอกพี่เบียร์
ก็ความหมายเดทคือ2อ่ะใช่ไหมแค่ครับ
สวัสดีค่ะ
มายังไงไปยังไงรู้สึกยังไงฝากอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับผม
มาแบบงงๆเหมือนกัน <laughs> ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ฝากแฟนคลับช่วยดูคลิปพวกเราด้วยนะคะใครยังไม่ดูก็ไปดู อ๋อตอนนี้ก็มาเป็นเด็กฝึกงานกับคุณซิมแล้วแล้วก็เริ่มทำช่องด้วยยังไงก็ฝากช่อง Calorie Channel ด้วยค่ะ
ขอโหมดไอดอลครับโหมดไอดอล3 2 1
ไม่ไหวว่าแบลก่อน
อ่ะรู้สึกยังไงกับหุ้นส่วนเกินครับ
หุ้นส่วนเกินก็คือครั้งแรกที่ไปถ่ายก็คือแบบว่าหลุดมาก เจอซิมครั้งแรกเจอพี่เบียร์ครั้งแรกก็คือแบบว่าเฮ้ยซิมมันก็ร่วมเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเขามามันก็จะมาแย่งคนใช่ไหม สุดท้ายมันลุงตุงกันไงไม่รู้เขากลายเป็นเพื่อนสนิทของเลขา
ใช่สรุปก็คือเราสามคน
ใช่ภาพที่ผมคิดไว้คือสองคนตีกัน
ต้องตบกันเพื่อแย่งมึงใช่ไหมภาพที่มึงต้องการ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมอยากให้ตบกันนะพี่ใช่ แต่ไม่มีใครตบเลยพี่ใช่ไม่มี
ตัดภาพมาที่
รักกันนะ
จากเขารักกันแล้วบอกเลยมี
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เขาไปถ่ายคลิป
คืออะไรอ่ะ
เขาไปถ่ายคลิปมาพี่แคโรกอดเอาด้วย
เอาตัดเสร็จแล้วเหรอ
ตัดเสร็จแล้ว
อุ้ยทำไมเข้าเวลาไหนมาตัดวะ
เขา FC เยอะนะคนเนี้ย
จริงเหรอ
เขาเลขาเขา FC เยอะแล้วเขามีคนคำถามถามกูแม่ง DM มาถามพี่แบบ เลขาเอลเป็นเลขาจริงๆเปล่าแล้วเป็นอะไรกัน
อย่าเพิ่ง
น่าใกล้มากอ่ะ
ยังไงบ้างครับไหน
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
รีวิวหน่อยครับ ถ่ายกับพวกเราเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีแล้วก็มีตอนที่หลุดขำเยอะมากๆเพราะว่า
นี่คือนิสัยจริงของเลขาเอลนะก็จะดูเมาๆทั้งๆที่ไม่ได้ดื่มอะไรทั้งนั้นดื่มแค่น้ำเปล่าก็ดูอารมณ์ดีนะอารมณ์ดีเป็นไงบ้างครับมีอะไรแบบว่าสนุกสุดครับ
ร้องไห้กี่รอบร้องไห้กี่รอบ
ร้องไห้กี่รอบร้องไห้กี่รอบ
ร้องไห้เยอะมาก
มึงต้องถามว่าตอนนี้เขาร้องไห้เขาคิดถึงอะไรทำไมถึงร้องไห้
ร้องไห้คิดถึงอะไร
หนุ่มเกาหลีหนุ่มไทยหรือหนุ่มอะไรก็ได้ว่า
ร้องไห้คิดถึงอะไรอ่ะ
ไม่น่าจะออกได้อะโอ้ ร้องไห้นี่แค่คิดถึงว่าประสบการณ์แบบที่ผ่านมาในชีวิตเลย
สมมติผมเป็นผู้กำกับเดี๋ยวสมมติผมเป็นผู้กำกับนะเดี๋ยวต้องคิดถึงคนรักคนเก่านะแล้วก็เริ่มร้องไห้เลยแต่ต้องร้องไห้ไม่ต้องแรงค่อยๆร้องนะ3 2 1
ค่อยๆปล่อยก๊อกอะ ไหล
ก้มหน้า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 
ต้องร้องไห้โชว์ด้วยเหรอ
อ้าวนี่ไง behind the scene ให้ดูเลยว่าเขาร้องไห้ได้อัตโนมัติกดปุ่มเลย3 2 1ร้องไห้
อุ้ยร้องแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมร้องไห้เห็นไหม
ไม่ร้องไห้เพราะว่าอะไรรู้ปะ บางทีก็กลัวพี่เบียร์จริงๆหรือบางทีก็แบบคราวที่แล้วซิมเป็นบ้าแบบอยู่ในนั้นอะในโรงอาหารอะกูก็แบบทำไมเล่นจริงแบบจริงขนาดนี้วะ
สุดท้ายฝากอะไรกับคนดูหน่อย
ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็
จริงๆแฟนคลับคุณเยอะมากนะในซีรีส์หุ้นส่วนเกินเนี่ย
มีคนแบบด่ากูด้วยด่าพี่
ใช่
ทำไมต้อง
กูก็โดนด่าพี่เบียร์ก็โดนด่าโดนด่าทั้งแก๊งอะยกเว้นพี่เอลอะเป็นเทวดาเทวดาเรื่องนี้
ทุกคน
นางฟ้าเรื่องนี้
มันคือการแสดงค่ะจริงๆแล้วแบบมันไม่มีอะไรเลย
เอ้ยบอกข้อดีไปคือตอนเราถ่ายนะโอ้ยเข้าฟรีทุกมื้อ
ใช่ ตอนถ่ายก็คือเจ๊แดง
คืออย่างนี้ทุกมื้อเลยนะทุกคนใช่
ไม่มันจะมีตอนถ่ายตอนหนึ่งที่พี่กำลังกินข้าวอยู่แล้วพี่ยังกินไม่เสร็จเว้ยแล้วพี่ก็เปิดวางไว้แล้วซิมมานั่งข้างๆใช่ปะแล้วอยู่ดีซิมอ่ะเอากระดาษอะที่แบบเฮ้ยใส่เสร็จแล้วอะมาใส่เพราะว่าคิดว่าพี่จะกินเสร็จแล้วเว้ยพี่ก็แบบกูยังกินไม่เสร็จเลยกูคิดในใจแล้วแบบ
โอ้อันนี้ด่าออกสื่อเลยเหรออันนี้คือด่าผมออกสื่อเลยเหรอ
ไม่ด่าอันนี้เล่าให้ฟัง ก็จะบอกว่าแบบได้กิน
ผมขอโทษครับเอาได้เอาพูดออกอย่างนี้ขอโทษครับพี่เอาขอโทษนะครับพี่
ก็ฝากติดตามหุ้นส่วนเกินด้วยนะคะใครที่คิดถึงพวกเราก็ย้อนกลับไปดูได้เสมอเลยที่ช่องซิมกับช่องคิวเทลป้านะคะแล้วก็ช่องเบียร์ใบหยก
ต่อมาตาใครเอ่ยหามุมสวยๆก่อนนี่ตรงนี้
อะไร
สวัสดีครับ
คนที่คัดน้อยที่สุด
เอาจริงป่ะ
ไม่เคยคัดเลย
พี่บิงอ่ะ
เล่นเป็นตัวเองสุด
คือผมพูดตรงๆเลยนะตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยบทพี่บิงแอบยากอยู่นะเนี่ยแล้วแบบพี่บิงพี่บิงไม่เคยเล่นเลยเนาะผมก็จะได้หรือเปล่าเอาจริงป่ะ 40 EP
เขาเล่นง่ายสุด
คัดครั้งเดียวเล่นดีสุดในเรื่องเลยนะไม่เคยไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้เป็นเลขาพี่ถ่ายแบบสวยแบบ
ไม่ได้อยากถ่ายด้วย
ไม่อยากถ่ายด้วย
ไม่อยากถ่ายด้วยโดนบังคับถ่ายไง
บังคับถ่าย
โดนบังคับถ่ายไง
แต่คือผมขนลุกเลยอะครั้งแรกอะเห็น acting เขาอะเห็นความดูคือของจริง คือแบบ
เอาจริงๆก็คือเป็นตัวเองที่สุด
ดูธรรมชาติสุดเลยในเรื่อง
ใช่
ใช่คัดครั้งเดียวนะรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงคัดครั้งเดียวครับคุณ
ดีค่ะ
คัดเพราะใครคัดเพราะนี่
ใช่
คัดเพราะ
อันนี้ถือว่าแบบเป็นเรื่องเล็กเพราะว่าผมหลุดไปประมาณ40รอบได้นะแต่ละ EP ละครั้งเนี่ยจริงต้องบอกกันว่ายิ่งกว่าดาราช่องใหญ่
พอค่ะ
คัดน้อยสุด
คัดน้อยสุดคัดน้อยสุด
รู้สึกยังไงครับที่ทำ 40 EP
เหนื่อยมากค่ะ
เป็นคนที่หา
จนน้องกูมาถาม
สิ่งที่ต้องการ
เนี่ยสงสารบิงมากเลยเนี่ยเป็นเลขางานก็เยอะแล้วต้องมาเล่นละครด้วย
จริงคือทั้งหมดในคลิปอ่ะก็เกือบทั้งหมดละกันพี่บิงเป็นคนหา
ฮะใช่
ของที่ใช้ในคลิปอะไรอย่างนี้ของที่ใช้ในคลิปเสื้อผ้าต่างๆนานา location อะไรอย่างนี้พี่บิงก็จะเป็นคนวางให้หมดเลยใช่
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับ 40 EP สนุกไหมครับ
ดีใจที่มันจบแล้ว
ติดตามพี่บิงได้ในช่องเบียร์ประโยชน์และช่องคิวเทลป่าต่อไปนะครับ
ติดตามต่อไปครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฝากอะไรคนดูหน่อยครับฝากอะไรคนดูเพราะว่า FC คนดูก็เยอะมากตอนนี้ใช่ FC ก็แบบว่า
ดูได้เรื่อยๆนะคะดูได้เรื่อยๆมันก็อยู่ใน playlist
ด้วย playlist
สาระบ้างไม่สาระบ้าง
ใช่แล้วก็มีคลิปอื่นๆด้วยนะที่ถ่ายกับพี่ One Day with Miss Blink อะไรอย่างนี้
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกเนอะยังไม่ออกยังไม่ออกเนอะ
on ท้ายเดือนนี้
รอดูครับผมรอดูนั่นเลยครับสุดท้ายก็จบกันแค่นี้นะครับผมก่อน
เดี๋ยวขอพูดเลย
เราเล่น
กล้องไกล
คนนี้
ไม่มึงต้องถ่ายให้กูหน่อยถ่ายกูหน่อย
อะไรพี่
มาฝากร้าน
โอ้ยก็ฝากตอนท้ายไงเอาพี่
นี่ยังไม่ท้ายเหรอเนี่ย
โอเคฝากกันทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไป
ให้ร้านเนี่ย
เอาละร้านชื่ออะไรครับพี่ร้านที่พวกเราเตรียมอยู่
เอายังเป็นเซอร์ไพรส์อยู่ไง
ยังเซอร์ไพรส์อยู่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวคอยติดตามนะจริงๆคือมีเหตุผลที่ทำเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเหมือนจะไม่เอาไหนพอสุดท้ายก็เริ่มเอาไหนขึ้นมาละแล้วก็ท้ายก็จะไปเป็นธุรกิจจริงนักธุรกิจจริงนะ
ธุรกิจจริงเหรอ
คลิปสุดท้ายที่ปิดคือขึ้นว่านักธุรกิจถูกป่ะ
อุ้ยผมจะเป็นยูทูบเบอร์นักธุรกิจแล้วเหรอพี่
ใช่ไง
จริงเหรอพี่ละร้านเหมือนไปเหรอ
ไอ้เยอะไป
เยอะไปใช่ไหมโอเค
แล้ววันเปิดคอยดูตาม IG ว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปที่ร้านด้วยเปิดใครอยากเจอพี่แครอตัวจริง
บอกเลยนะ
แอลตัวจริง
ทุกคนตัวจริงหล่อสวยมากครับทุกคนบอกเลยอยาก
สเตฟานจะพูดได้หรือเปล่า
แล้วก็สเตฟานพูดชัดนะแต่พี่บิงไม่ได้ดูนะทุกคนใช่ในเรื่อง
รวมถึงอีพิกทางก็จะมาโอปาทัชชี่อะไรเงี้ยชวนมา
SPD แบงค์ปีมาหมดเลย
แบงค์ปีชวนมาด้วย
พี่เป็นผู้กำกับ CCPP
ช่วยกันคิดไม่ได้ผู้กำกับคนเดียวไหลไปตามอารมณ์ของ น้องๆที่ถ่ายคือทำมาอยากให้แบบน้องๆที่แบบทำงานไม่สำเร็จเงี้ย
เป็นแนวคิดด้วย
อยากจะทำอะไรในอนาคตหรือแบบผิดหวังอะไรเงี้ย มันมีขึ้นมีลงเนาะชีวิตคุณแพ้สไปซ์ไงถูกป่ะ
ใช่ใช่
แล้วคุณก็สุดท้ายคุณก็แบบได้
ขึ้นมาใหม่
คุณประกอบกันเลยขายแอลแล้วทำจุดๆออกมาได้ดีผมกินแล้วอร่อยคุณก็เดี๋ยวเตรียมเปิดร้านผมเลยเป็นหุ้นส่วนกัน นั่นแหละ
พี่เบียร์รู้เป็นไงบ้างครับทำ40 คลิป
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่เอา
สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
สนุกก็แอบเหงานะแอบเหงานะพอไม่มีมันก็เหงาอยากเจอเพื่อน
ใช่
พวกเลยเนี่ยชวนมาหลายคนเนี่ย มึงดูนะ
พี่อยากเจอบ่อยๆใช่ไหม
คนใกล้ตัวมึงตอนนี้เขาเบื่อกล้องหมดเลยนะเฮียทำคลิปออกมาแล้วเหมือนว่าทำอะไรตรงไหนแล้วแบบคนดูไม่พอใจเนี่ยก็พี่ขอโทษด้วย
อันนี้ผมขอโทษ
แต่ว่าพี่ว่าเราก็ตั้งใจทำเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องแต่งนะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะซิมไม่ใช่คนบ้าสเตฟานไม่ใช่คนพูดไม่ได้แล้วก็ทุกคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันตอนนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่คนดูน้องๆดูกันนะครับเอาไว้ดูให้มันเป็นประโยชน์ให้มีสาระเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไว้พี่กับซิมเนี่ยไปเปิดร้านอะไรธุรกิจด้วยกันเนี่ยแล้วตามมาดูกันแล้วกันนะครับ
ใช่ดูเรื่อยๆนะทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมนั่นแหละแต่แค่เปลี่ยนคอนเทนต์ไป
ใช่
ทำคลิปอื่นต่อเอาละทุกคนสุดท้ายนี้อย่าลืมไปดู behind the scene ด้วยนะครับผมทุกคนมีฉากหลุดตลกตลกมากมายนะว่าใครหลุดตรงไหนบ้างก็ลองไปดูนะเพราะว่าหลุดเยอะมาก แต่ของพี่บิงน้อยน้อยสุดครั้งเดียวแต่ว่าพีคมากนะลองไปดูนะลองไปดูว่าพี่บิงหลุดแบบไหนนะทุกคน
It sound right, boy.
โอ้ ฉี่จริงด้วยวะ
ใส่กางเกงอะไรไข่ห้อยเนี่ยฮะเอาอย่าง3 4เมื่อกี้คุณไปทอดไก่มาแล้วคุณรู้สึกไงบ้างร้อนไหม
ผมบอกร้อนอ๋อเริ่มตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคก็
ไป
พี่แล้วหนึ่งไม่ต้องพี่มันเหี้ยเลยนี่กูไปหมดแล้วเหี้ยเลยรู้กันหมดว่าผมใส่แค่บ็อกเซอร์เนี่ยตายแล้วเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวไปตรงที่มีพิตตี้เดี๋ยว
พี่รู้หรอว่าพิตตี้ตรงไหนสวย
ไม่รู้
ถ่ายรูปได้ดิ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
รัวมากติดตามตลอด
ตุ้งตุ้ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โอป้า thank you
ทำไมเวลาคุณถ่ายกับผู้ชายคุณถ่ายเสร็จเร็วเลยอ่ะ
เพราะผมเสร็จเร็วไง
ฮะ
กับผู้ชาย
ถ่ายกับผู้หญิงคุณอยู่นานน่ะ
เพราะว่าผมชอบ
สองมาตรฐานนี่ว่า
ใช่พี่พูดตรงแจ้งไป
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเชิญเลยครับ
พี่รู้จักผมด้วยเหรอผมชื่ออะไร แล้วเขาชื่ออะไร โอ้ยพวกเราดังเหมือนกันนะเนี่ยพี่ เบียร์ทำอะไรอ่ะ พี่เบียร์ถ่ายรูปอ่ะ ยิ้มหน่อยก็ได้นะ
ช่อง Epic Time มาถ่ายคนเดียวก็ปวดหัวแล้ว นี่มากันหลายคนมากเลยไอซิมคนเดียวก็ปวดหัวแล้วอ่ะครับ
อันนี้ของผมมันอันนี้นะ
เดี๋ยวขอเก็บ
เสียงถอยมากใส่เป็นเรียนมา
เดี๋ยว
พี่อย่างนี้ได้ไหมแบบอย่างเนี้ยแล้วผมพี่ก็ดึงออกมา
พี่มองไม่เห็นแล้วใช่
แล้วพี่ดึงออกมาบอกเฮ้ยมันสั้นอย่างเนี้ย ขอโทษนะครับขอโทษครับ
เล่นซีรีส์นี่กูขี้เก๊กกันวะ
ใครพี่ พี่เหรอโอ้
ทำอะไรเนี่ย นี่เขาฟ้องผมหมดเลยเนี่ย
พี่ขออีกรอบเลยพี่ อู้นวดแรงมาก ใช้ได้ดีนวดเก่ง
เลขาแอลเขาบอกเขาไม่สอนอะไรคุณเลย
เอลชี่
อะไรนะ เออใช่เอาใหม่ไหม
ผมคิดว่าถ้าใช้อันเนี้ยรถคงเปลี่ยนแน่เลย
อะไรเปลี่ยน
ก็สมรภาพสม
พูดที่อะไรไม่รู้เรื่อง
อันนั้นแหละเออ
แล้วพี่ก็พาเขาไปที่เฟอร์รารี่ เฮ้ยเรียกตัวเองว่าผมดิเออเอาใหม่ ลืมไม่ลืม 3 2 1เดี๋ยวบิงกับเลขาแอลเข้ามาหน่อยนะ
อะไรนะคะ คุณเมียแกล้งเหรอ
ไม่ใช่แกล้งเดี๋ยวผมจะพูดแค่ว่าเดี๋ยวบิงกับเลขาแอลเข้ามาหาผมเลยนะกินข้าวเช้าหรือยังอะไรเงี้ย
청로 3봉이에요. เขาชื่ออะไรนะ
โซฮีบีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
คันซอกฮี
คันซอกฮีโซฮีบีใครวะนะ
그저 히로는 거 아니야?
너무하다고? 뭐.
기다려 줬지.
ไม่ผมไม่ได้ดูคลิปนี้ยากกว่าโอเค เอารถชิปแปงเลยว่ะ
ขอโทษ
พี่คลิปนี้ไม่เหนื่อยว่ะเนี่ยอัน ยากมากจัดการเองจัดการ Sorry อ่ะฮัมโปรโอเคโยฮัมโปรโอเค
หยุดร้อง
<laughs>
พอจะได้ไหม มันไปเลย
ไม่มันจะอ้วก
พี่เสกสวัสดีครับ เฮ้ยเฮียผู้ผิดไว้เซอร์จิโอ
เชิญนั่งสิ
เอาแบบว่าพอนั่งปุ๊บบอกคุณสวยเลยนะ
โอเค วันนี้อากาศดีจังเลยครับ
เออ
อ๋อ
ใช่อากาศดี
แล้วพี่ก็บอกดีเหี้ยอะไรฝนตกหนักอยู่ สวัสดี
อันนี้มึงรอเรือจริงใช่ไหม
อมมา อมมา อมมาช่วยด้วย ร้อยไหวบ้างอ่ะ
ลืมอ่ะ วันนี้เราทำอะไรบ้างนะ
อันนี้พี่เบียร์ฝากมาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องยังไม่ให้ดิ ตอนนี้จะเป็นเพลงเกาหลีเศร้าๆอยู่นะมันจะร้องไห้จริง ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นตัวร้าย
เดี๋ยวร้องจริง
กูกลายเป็นตัวร้ายอีก
พี่ทำเขาร้องไห้หรอ
มึงยังไม่รู้เขาร้องไห้นะ
อ๋อโอเค
เอายัง
คนเหี้ย ตลกอ่ะ โอ้ยวันเกิดพี่บิงนะครับ เลขาที่ใจดีที่สุดในโลก
ใจดีเหรอวะ
ใจดีที่สุดเลยครับผม
3 4
생일 축하합니다. 생일 축하합니다.
แต่ผมว่านะ
เอกพวกเรานะครับ เขาเล่นดีมากบราโว เทพมาก
แต่ถ้าแบบปีถ้าแบบวิ่งมาดุแล้วแบบวิ่งหนีทั้งคู่อ่ะ
เข้าใจพี่
วิ่งนู่นนะ
ดูแบบตลกตลกนะใช่เข้าใจ
คุณไม่ให้เกียรติเขาเลย
ใช่เหมือนไปเที่ยวอ่างอะครับแต่
ใช่จริงๆมันก็เที่ยวนะ ส่งมัน
น่าจะเที่ยวจริงนะ
เที่ยวจนหลอน ส่งมันเนี่ย
นี่ของเมียให้เขามาสอนแล้วตัวเองไม่ทำตามนั่งเลย
นี่อะไรอ่ะน่ากินมากเลย
นี่ของใครอีกเนี่ย
โอ้ย
นี่ค่ะแอล
อ่ะโดนนะโดนหมดเลยเนี่ยโดนหมดเลย
โอ้ผมอยู่นี่ เห็นไหมผมใส่แล้วเด็กดีเด็กดี
ไม่รู้ผมว่าต้องจับคุณพี่ไม่ใช่ผมว่าต้องจับคุณสไปซ์ไปเรียนมารยาทบนโต๊ะอาหารพอๆกันนะเนี่ย
ใช่
ล้วงเป๋าหน่อยล้วงเป๋าหน่อย
เดี๋ยวขออีกรอบพี่ขอ
ล้วงเป๋ากางเกงใช่ล้วงเป๋ากางเกงแล้วแบบเชิดๆหน่อยอ่ะ เออมึงไว้งี้เลยเดี๋ยวกูด่า
อันเนี้ย
เอาไว้งี้
อ๋อโอเคครับโชคดีบ๊ายบาย โอ้ เจ็บหรือเปล่า ชนปึ้งเลยเจ็บไหมโอเคไหมได้อยู่ใช่ไหม ไปทำงานกัน พี่เบียร์อีกรอบได้ไหม
ได้
เบาะมันไกลมาก
It sound right, boy.
พี่เอาจริงป่ะ
ไหนหามันนี่มา
ตั้งใจทำนะถ้าผมตั้งใจทำนะแป๊บเดียว
พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาหามันนี่ไง
พี่เอกสวัสดีครับ
พี่เอกสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
คุณไม่สวัสดีครับ
ใส่ไว้เท้าด้วยคัดนะขอไม้คนไม้ตำรวจเดี๋ยวให้ตำรวจ
อ๋อ
จะโดนลูก ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาโอเค
โอ้ย เท่งกูท้าไม่โดน สองคนนี้กำลังย่างอยู่ดูมันใส่ถุงมือยังไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหม
ถุงมือมัน
ถุงมือมันยังใส่ไม่ได้เลย
ถุงมือมันอันไหนคือนิ้วอ่ะพี่
เอาจะรู้มึงไหมล่ะ
นิ้วอยู่ไหนอ่ะอุ้ยพี่มันร้อนมากเลยเนี่ย
ก็ใช่ไงฝึกความลำบากไงเข้าใจไหม
มันร้อนเหลือเกิน
แล้วดูมึงใส่ถุงมือดิมึงใส่ให้ครบๆดินิ้วผิดรูไอ้เหี้ยมึงเอานิ้วกลางมาใส่นิ้วนางเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วมึงแต่งชุดเหี้ยนะมาเนี่ยบอกมาขายหมูปิ้งใส่สูทมาขายมึงไงสมองมึงกลับปะเนี่ย
เอาใส่สูท formal ไงพี่ก็ขายหมูปิ้งไง
จะรอดูตอนขายอ่ะเหงื่อท่วม
จริงเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอลชีมาช่วยวันนี้
ช่วยอะไรวะ
ช่วยย่างเนี่ยเฮ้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 ย
ไหนบอกว่าไม่ยากแล้วบอกว่ายากนิดนึง
เอายังไงจะยากหรือไม่ยาก
เอายังไงเอายังไงชีวิตอะชีวิตเอายังไง
โมเมนต์บักคำ
ปะคำปะคำแล
มึงกับปะคำ
ดำ
ปะคำดำ
ช้าช้าเดี๋ยวต้องตามไม่ทัน
กินอะไรเนี่ย
ขึ้นไปนะเออขึ้นไปเดี๋ยวมึงต้องกิน
ได้กินแบบเศร้าเลย
กระดาษมันกระดาษ
อ๋อกระดาษใช่ไหม
มันจะสกปรกวะ
กระดาษเหรอ
ทำคิ้วๆเฉย
ได้ไม่เป็นไรพี่
อยากไม่เฉยก็ได้
ไม่เป็นไรเฮ้ยรู้สึกว่าทำไมสเตฟานพูดคุยรู้เรื่องนะใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เจ็บมือไปแปลให้หน่อยผมไม่เข้าใจพูดอะไร
你这里怎么样？
อืม
นี่คือไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย
ผมนี่แหละซาโตชิปิกาจูอ่ะ
งั้นผมเป็นปิกาจู
งั้นผมเป็นซาโตชิปิกาจู ช่วยอะไรวะเนี่ย
แล้วเนี่ยผู้บริหารเนี่ยมันก็ควรจะสะอาดไหม
ใช่ค่ะ
ผมสะอาดอยู่แล้วผมอาบน้ำผมซักทุกครั้งที่มาที่นี่
จริงๆบางทีมันก็ไม่ซัก
ก็มีบ้างแต่ก็ซักส่วนใหญ่อะ
เห็นวันนั้นมึงมากินหมูกระทะบี้เดอะสกามึงก็ไม่ซัก
ไม่ก็วันนั้นมันกลับบ้านไม่ได้อะพี่
หมดเลยเฮีย
วันนั้นกลับ
กูทำได้หลายรอบ
เลอเป็นหรือเปล่าเรา
เลอเป็นหนูเลอ
ยังไงเอาเลยสิ
โอ้โห
อีกรอบนึงก็ยังได้เลย
อีกรอบครับ1 2 3
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปในห้องนี้เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะต้องโดนแบบนี้
มึงตีแล้วขำทำไม
แม่งเน้นๆเลยเมื่อกี้
มันเจ็บจริงอะ
เอาไปวางไว้ที่เดิม แล้วเปิดทีวีทำไมคะ ปิดทีวีเดี๋ยวนี้
เบนมึงโมโหอะไรกูวะ
กูกั้นขำสุดชีวิต
ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เวนมันนอกหมดแล้วไอ้เวนนอกหมดไอ้เวนนอกหมดไอ้เวนนอกหมดแล้วคัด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 
พี่ครับคัดได้ไหมผมกลัวไม่ไหวแล้วพี่คัดให้หน่อยพี่ไม่กูเบนนอกบทแล้วมันนอกบทมันนอกบทขอโทษครับขอโทษครับเบนขอโทษ
ไปดึงตรงนี้
คัด
ไปดึง
คัด
ดึงให้เรียบร้อย
ไม่คัดด้วยไอ้สัตว์ไม่คัดด้วยกิมมี่โต้เลยกูดิโตตชิบะมาปิโตโต ตัวนี้ต้องโบโตอู้นะโซเลยไม่มีบ้องเลยเหรอแถวไปตีคนไม่มีเลยเหรอก
ระบองเหรอครับ
บ้องไม่มีเลยเหรอ อยากเอาบ้องตีคนไม่มีเลยเหรอ
กระบอง
กระบอง
ไอ้ซิม
ฮะ คืออะไรอ่ะ
เอ้าเทนเดอร์ลอยไงสปาเกตตี้ชอบกินเส้นใช่ไหมนี่เลย
น้ำลายไหล
อันนี้ถูกเขาได้ยังไง
แก้อันนี้อะไร
จริงๆแล้ว พี่เป็นเจ้าของรถ
จริงๆแล้ว
พี่เออ
เอาเนี่ยเหรียญเข้าใจป่ะไม่ใช่เหรียญ
บาท
คุณเอวาน่าจะเหนื่อยมากเพราะวิ่งอยู่ในสมองของพี่ตลอดครับ
ไม่ใช่
เอาอะไรเอาอะไร
ไอ้สัส
เอาอันนี้ดีๆอ๋อ มึงเปิดดูอยู่
ว่าอยู่ดูอะไร
อ๋อ มึงมาจากไหนเยอะแยะเลย
รัวมาก
โอเค are you ready? ว่าเป็น
นี่คุณชั้นเนี้ย
อะไรพี่ทำไมเด็กเยอะขนาดเนี้ย
จะไม่มีเด็กอีก อุ้ยน่ารักมาก3 2 1
ทุกคนเตรียมกล้องเลยครับ
อะไรคะ
ต้องเบาๆ คุณซิมใกล้ค่ะใกล้อะไรใกล้แล้วไอ้นั่นไอ้สเตฟานก็อย่างเงี้ยซื่อ ซื่อซื่อซื่ออย่างเงี้ยซื่อ
ภาษาเจ้า
ไม่เอาผมมาตั้งแต่ผมรู้สึกขับรถตั้ง3 ชั่วโมงอ่ะ
กิ้ง3 2 1กิ้ง
ไอ้ผม
มึงนอนสเตฟานมึงนอน
ไม่เอาไม่เอา
อะไร
ลงน้ำก็ทำได้นะป่านนี้แล้วมันเปียกขนาดนี้
อย่าเพิ่ง
ลงเลย ลงเลยป่ะ
เฮ้ย
คุณสิ
น้ำมันเค็มแปลกๆนะ โอ้น้ำเกลือเหรอ เอาน้ำทะเลมาลงปะเนี่ย
ไม่เด็กคนเก่ามันฉี่ไว้
พี่พูดอย่างนี้ผมก็
อ๋อมึงคิดว่าสเตฟานจะโดดตามเหรอคิดว่าสเตฟานจะโดดตามเหรอ
เปียกนะดึงมาเปียกนะ
ไม่กล้า
เปียกนะ เปียก
อ่ะหันไปนู้นคิมิโนโตะหน่อยคิมิโนโตะ
เอาโทรศัพท์มาไว้นี่ก่อนเปล่า
ไอ้ผมเปียกหรือเปล่า
อย่าไม่ต้องโดด คิมิโนโตะหน่อย
มีของมีค่าเปล่า
ของเปียกไปเลยตะกี้ใจหาย
มีชุดสำรองเปล่า
มีแต่ว่า
มีเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ช่วย
แต่โอ้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
นะครับทุกคน นี่คือท่าหมานะครับ
ไม่
พี่บิงค่ะ คุณซิมจีบเลยค่ะแอลอีกแล้วอะค่ะทำไงดีคะเอาไงอะ
ตื่นเต้น
หนึ่งสองอย่างเงี้ย
นุ่นอย่ายิ้มดิ
เราเขิน
จีบแล้ว
น่าเครียดใช่ไหม
ชาวบ้านนะชาวบ้านหนึ่งนะ
จะออนได้หรือเปล่า
ขัด เหี้ย แป๊บนึงกับทรง
การแสดงเอาฮา
ดีซิมวันนั้นยังไปนอนบ้านพี่อยู่เลย รอบนี้ทำงอน
ลืมแล้วเหรอ
อินเหรออินจัดเหรอ
เออกูอินช่วย
เหี้ยขำเลย
กูก็อินอยู่จริงเลย
อินจัดอินจัด
อิน
เอออย่างนี้ดีนะขิงไปเลยขิงไปเลยโอเค3 2 1
ซิมอย่าเครียดเพื่อน
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ไอ้เหี้ยธุรกิจจริงวะเนี่ย
ไม่หายว่า
โอ้กาแฟหอมจังเลยคุณแนวชงดีนะเนี่ย
โอ้แบงค์ขมปี
ขมสิเพื่อน ไปกินจริงทำไมล่ะ
กูนึกว่าลาเต้
มันขมจริง เปิดก่อนได้ปูดน้อง
ซิมก่อน
ได้เปรียบได้เปรียบ
กูไม่ใช่น้องพวกมึง
เฮ้ย
อ้าวตัดญาติซะแล้วที่หลังไม่ต้องไปนอนสตู
เหี้ยหนักเลย อวกาศก็ยิงไก่
อวกาศก็กินไก่ เดี๋ยว
อุ้ยมันยากมากเลยวันเนี้ยเดี๋ยวนะโอเค
คุณสเตฟานคะ คุณ เห็นไหมล่ะมองนะว่าเคี้ยวอยู่เนี่ย
สวัสดีคุณสเตฟานซะ สวัสดีเขาซะ สวัสดีครับซิ
พูดชัดด้วย
สรุปว่าเนี่ยแม่งช็อตเนี้ยยากสุดในไทยเลย มึงนึกให้ออกมีอะไรเข้าใจเป้ามึงนึกให้ออกมีอะไรเข้าใจป่ะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค มึงนึกให้ออกว่ามีอะไรเข้าใจป่ะจำไม่ได้ดิว่ามีอะไรบ้างซิมนึกไม่ออกว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างเซ็นสัญญาไปแล้วอะซิมไอ้เหี้ย
เหมือนการ์ตูนเลย
<laughs>